ให้เราซื้อปืนดาวไหม ไหนๆก็มาละ ไป 4,500เหรอ มันหมื่นกว่าใช่ไหม ไป หมดไปเท่าไหร่วะ กี่ชิ้นแล้ววะ ขาดอยู่ 18ใช่ไหม ไม่ทันแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่ โอเค ไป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  อยากเล่นส่วนตัวนะ ไปไปไป ไม่ทันแล้ว 3061223 มามาไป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  พออยู่20,000เหลือสองเหลือดิ20,000พอดี จัดไปจัดไป ไปมินไปไปไป สะสมสะสม มินอยู่ไหม เมนเมนเมนอยู่ไหม ไป let's go.